ทุกคนเรานอนไม่หลับ วันนี้เราไปปล่อยปลาหน้าเขียง เรารับปลาหน้าเขียงมาจากตลาด แล้วเราก็ตั้งใจจะไปปล่อยที่วัดวิหารเซียนชลบุรี เราไปถึงประมาณช่วงเย็นประมาณเกือบๆ 5 โมง ทีแรกเราจะปล่อยตรงรอบๆคูจะไม่เข้าวัด เพราะว่ามันจะลงง่าย แต่เราเห็นคนล่าปลาเยอะมาก แล้วก็มันจะมีที่ซุ้มที่ให้อาหารปลาที่เป็นขนมปังอะ่ะ เราเห็นคนตกเบ็ด ก็คือได้เต่าตัวใหญ่กำลังติดเบ็ดยกมา คือเราเห็นจะๆนะคะ แล้วเราก็เลยเปลี่ยนที่ปล่อยปลาก็คือคิดว่าในวัดน่าจะรอด ฟังนะทุกคน อย่างน้อยทุกคนคนที่ฟังคลิปนี้ได้ความรู้ เราไม่ได้เห็นแก่อะไรนะ เราเห็นแก่ชีวิตสัตว์ วัดเป็นเขตอภัยทาน เขาเขียนตัวเบ้อเร่อเลยค่ะว่าห้ามล่าสัตว์ในวัด มันจะมีคนประเภทหนึ่ง พอฝนเอาปลาลงไปปุ๊บ มันจะมีคนหาปลาในวัด ย้ำนะ มีคนหาปลาในวัดวิหารเซียนค่ะ ทางที่มีป้ายเขียนในเขตอภัยทาน ฝนเห็นกับตา ฝนพยายามพูดให้มันสะดุ้ง หลายคำเหมือนกัน คือมันมีเหมือนเมียเป็นคนนั่ง ถ้าเป็นเหมือนกับแบบนั่งดูปลาอะไรเงี้ย แล้วผัวก็เดินไปเดินมา แต่คือเป็นแก๊งเดียวกันหมดเลย ฝนไปช่วงเย็นนะคะ ซึ่งฝนปล่อยกบ ฝนก็ห่วงมันเหมือนกัน เพราะว่ากบอะเวลาลงน้ำปุ๊บมันก็จะรีบขึ้นบก ฝนมีความรู้สึกว่าแต่โชคดีที่ฝนโกยกบมาได้จำนวนหนึ่ง ฝนก็ทีแรกฝนปล่อย ฝนก็ต้องมานั่งไล่จับกบอะเพราะฝนดูแล้วแบบมันไม่น่ารอด ฝนเห็นชายคนหนึ่งช่วงที่ฝนเดินผ่านไปผ่านมา มันเห็นฝนเดินผ่านมาพอดี มันจะเป็นเหมือนถ้าแบบทำตัวยุ่งๆอะแต่ในมือมันถือเบ็ดใหญ่มากพี่สำหรับดักปลาตัวใหญ่ เหมือน feel แบบดักปลาสวายอะใหญ่มากๆจริงพี่ แล้วมันทำเป็นทำตัวแบบ คือมันกะว่าไม่ให้ฝนเห็นเบ็ด แต่ฝนเห็นจะๆพี่ ฝนอยากให้หน่วยงานหรืออะไรที่เกี่ยวข้องอะไปตรวจดูพี่ช่วงเย็น ไปนั่งเฝ้าเลยก็ได้พี่ แต่หนูก็ไม่รู้นะ หน่วยงานไหนที่เขาจะรับอาสาเป็นพลเมืองดี เพื่อเห็นกับชีวิตสัตว์อะไรอย่างเงี้ย ฝนว่าแค่บอกอะมันก็คงไม่มีการคืบหน้าอะไรหรอก อาจจะแบบแค่เช็คๆดู แต่ฝนว่ามันมากันทุกเย็นน่ะ คือรอบๆบ่อมันพยายามดัก ทั้งนั้นที่เขาปล่อยแล้วมันพยายามดัก อันนั้นฝนก็พอเข้าใจว่าเอ้ยเขาคงทำมาหากิน แต่ในเขตวัดไม่ควรนะพี่ จริงนะ อาจจะคิดว่าเฮ้ยหาปลาง่ายแล้วก็เอามาขายต่อเต่าติดเบ็ดช่างแม่งมันแค่ตัดเบ็ดออกแล้วก็มาวางในกะละมังแล้วก็มาชาร์จเงินต่อ แต่คุณต้อง นึกถึงบาปเวรมั่งดิ ฝนเห็นกับตาพี่ ฝนก็ไม่อยากจะมาไลฟ์ไอ้ช่องแบบนี้นะฝนมีความรู้สึกว่า ฝนอยากใช้ช่องใหญ่ให้มันเป็นประโยชน์อะ วิหารเซียนพี่ช่วงเย็นพี่ไปดู มันจะมีผู้ชายที่ใส่เสื้อออกแนวเหมือนกับแบบเหมือนเสื้อแนวฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยจะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวนั้นอะผู้ชายจะเดินไปเดินมาเยอะมากแล้วเขาจะมีการเดินทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ไอ้อย่างฝั่งนั้นอะเขาจะล่าปลากันแต่บางทีก็เข้า มาข้างในวัดไงคะพี่เข้าใจป่ะ ฝนอยากให้พี่ไปสังเกตดู แต่สำหรับฝนฝนไม่สนับสนุนค่ะ ไม่ว่าคุณจะล่าปลาหรือยังไงแต่คือในวัดอะพี่ คนเขาตั้งใจเอาปลามาปล่อย เอากบมาปล่อยเอาเต่ามาปล่อย แล้วรอให้ทุกคนไปแล้วคุณค่อยมานั่งจ้วงแทงมันเนี่ยนะ มันไม่ใช่ว่ะ แต่เมื่อเย็นน่ะฝน ด่าลอยๆไปหลายคำเหมือนกันประมาณว่า คือฝนเสียความรู้สึกฝนนะ ปล่อยปลาหน้าเขียงอะส่วนใหญ่จะไปแถวๆวิหารเซียนประจำใช่ป่ะ แต่พอฝนเห็นแล้วปุ๊บเนี่ยคือแบบ มันดูไม่อยากเข้าวัดอะทั้งนั้นที่วัดไม่ได้เกี่ยวอะไรนะแต่แค่รู้สึกว่า มันไม่มีคนเฝ้าที่คุมเข้มอะ จริงๆนะเว้ย ฝน มันต้องมีหน่วยงานที่แบบที่ไม่แสวงหาผลประโยชน์แล้วเขาดูแลอะ ฝนมันก็แค่คนที่แบบ ที่เห็นมากับตาเว้ย แต่สมัยนี้เข้าใจนะว่าแบบ จะจ้างใครไปดูทีเนี่ย หรือจะคุมแถวนั้นทีมันต้องมีเงินมันต้องมีมันนี่ อย่างเช่นสมมุติเจ้าหน้าที่คนใหญ่คนโตพี่ดูไอ้นี้ให้หน่อย มันมีคน มาหาปลาในนี้จริงๆอ่ะสมมุติอะฝนใช้เส้น ไหนๆจะเลวแล้วอะพี่ฝนจ้างเลยว่าสมมุติว่าวันละ10,000พี่ไปจับไอ้พวกเนี้ยแล้วสั่งสอนมันมาให้ได้ แต่คือมันไม่มีพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรวะศาลเตี้ยปะที่แบบว่าฝนก็เรียกไม่ถูกว่ะแต่ฝนเป็นความรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรที่แบบ มาช่วยดูแลสอดส่องอะ มันจับกันจริงๆพี่ วิหารเซียนเว้ยพัทยา ที่ที่พวกเราอ่ะปล่อยปลาประจำเนี่ยแหละ แต่แล้วยิ่งปล่อยข้างนอกอ่ะตรงพงหญ้าใช่ป่ะ ก่อนที่ถึงวิหารเซียนบางคนขี้เกียจยกของยกปลาหนัก ฝนก็เคยปล่อยนะตรงคูตรงนั้นอ่ะสังเกตมันจะเป็นแอ่งร่อง คือมันดักปลาได้ง่ายมาก คุณวางปลาไปปุ๊บคุณคิดว่ามันจะไปตามแม่น้ำใหญ่ไม่ใช่นะร่องมันจะเป็นคูอย่างงี้เว้ยคือคุณปล่อยปลาอันเนี้ย มันก็จะอยู่ตรงเนี้ย แทนที่มันจะออกแม่น้ำใหญ่สมมุติอันนี้ปลา คุณปล่อยปุ๊บมันก็จะไปติดอยู่ตรงคูตรงเนี้ยมันจะเป็นคันดินขึ้นมาแล้วมันก็จะว่ายตรงแค่ตรงนั้นและไอ้ตุ๊กระนาบตรงเนี้ยมันก็จะเป็นพวกดักปลาเว้ย ไอ้สิ่งที่คุณปล่อยอะ ตายหมดตุยหมดเว้ย โดนจับหมดตุยหมด จริง แล้วเขาก็เก็บมันไปแล้วก็ไปใส่เอ้ยปล่อยปลาไหมครับปล่อยปลาไหมคะสงสารพวกมัน เข้าใจว่ามันเป็นอาชีพนะจะพยายามเข้าใจแต่ สำหรับฝนการที่ จะปล่อยสัตว์ สักชนิดหนึ่งอะ เราซื้อมาเว้ย เราไม่อยากเห็นมันตุยนะเราอยากให้มันเป็นอิสระนะเข้าใจปะ วันนี้ฝนเห็นคาตาเลยพี่หนึ่งเต่า คนยิงปลา และในวัด ก็คนดักยิงปลาเช่นกันยืนยัน 1,000,000%วัดเขาชีจันทร์ไม่ใช่ วิหารเซียนพี่วิหารเซียนชลบุรีอ่ะพัทยา ยังไงถ้าใครคิดจะไปปล่อยตอนเช้าปล่อยกลางวันเช้าแล้วคุณนั่งเฝ้าไว้เลย คนไอ้พวกมาหาไอ้คนมาแทงปลาเนี่ยส่วนใหญ่เวลามันไม่มาตอนกลางวันที่คนเขาเยอะๆให้อาหารปลานะ มันจะมากันตอนเย็น นะคะอย่าไปปล่อยปลาตอนเย็นโอเคปล่อยปลาตอนเย็นอาจจะมีคนน้อยแต่สำหรับก็ไม่แน่คนที่จะปล่อยปลาหน้าเขียงตลาดมันเย็นน่ะมันก็ต้องอาจจะเข้าวัดเย็นๆป่ะแล้วคุณจะเจอพวกนี้เลย มันจะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนั้นแหละ แล้วปลาที่คุณปล่อยตอนเย็นแนะนำให้ไปที่อื่น อย่าไปที่นั่นถ้าไปที่นั่นคุณต้องนั่งเฝ้าเว้ย ต้องเฝ้าเลยอะ จนกว่าปลามันจะแบบ ไปแม่น้ำใหญ่ ย้ำเลยนะ ถ้าจะปล่อยกลางวันปล่อยแม่งหน้าวัดอะอย่าปล่อยรอบคูไอ้ตรงคูอะเพราะมันจะเป็นแอ่งถึงกันหมดเลยปลามันไปไหนไม่ได้ นะคะ ขอฝนใช้ช่องนี้ให้เป็นประโยชน์ อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน นะคะฝนไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับสาระแบบประโยชน์ส่วนรวมเลยนะเว้ย มีครั้งนี้เหรอพี่ ฟังให้จบนะ ถ้าใครคิดจะไป ให้อาหารปลาได้แต่ถ้าคุณจะไปปล่อยปลาคุณปล่อยกลางวันปล่อยในวัดยอมยกของหนักหน่อยปล่อยในวัดแล้วคุณนั่งดู ยาวๆเลยค่ะแต่ถ้าคุณจะปล่อยตอนเย็นอย่าปล่อยในวัดค่ะ ดักปลาทั้งแถบพี่แม้กระทั่งในวัด